แดงหั่นน่ะ
โอ้เท่าไหร่นะพ่อ
200,000
ตอนนั้นถือเลขจักตัวพ่อ
สามตัวเลย
เบ้ย
มีงวดนั่นล่ะถือสามตัว นอกจากมีแต่สองตัวบอกหมู่ไป สามตัวมันเข้ายากเด้ คันบ่นั่นอีหลี คันบ่มีโชค
มีแต่ฝันเอาทั้งนั้นบ่
เออ มีแต่ฝันเอาอย่างเดียวนี่
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
โอ้ ตั้งกล้องก่อนพ่อ ตั้งกล้องก่อน
ฝันเด็ดแล้ว
ฝันเด็ด ฝันเด็ด
ตั้งกล้องก่อน
เออ ซึ่งให้เพิ่นไปแตะมื้อนั้นน่ะ หัวหน้าสอไปน่ะ
เจ็ดงวดเลยบ่พ่อ ถูกมาเนี่ยเจ็ดงวดเลยบ่ครับนี่
เจ็ดแปดงวด
เจ็ดแปดงวด
ลางคนก็บ่ให้ก็มี
งวดถืกหลายก็มีดิ
พวกผมไปอยู่ไหนมานี่
บ่ได้
เจ็ดแปดงวดเนาะ
ครับ
ป๊าด ฝันบ่พ่อ เจ็ดแปดงวดนี่
บ่แล้ว จะถืกมานี่มีแต่ฝันอย่างเดียว
บ่
บ่ได้เอานำไผ
พ่อบุญถมฝันแม่น
นี่แหละครับ พ่อบุญถม
ครับ
โอ้ ดังนี่นี่
เป็นนี่นี่
โอ้
นำพ่อแล้ว
ผม บาด พ่อเชื่อไหมผม พ่อ ผมพลิกแผ่นดินหาเลยดิ พ่อบุญถมนี่
นำมาแต่อุดรพุ้นนี่นี่ หาบ่พ้อจักเทื่อ
เอา พ่อ สวัสดีครับ อีพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
พ่อ อีพ่อ
ซึ่งมันยากนำเจ้าเป็นนายแน่นี่แหละตัวก็ได้
เราทำงานข้าราชการนี่
แม่น
โอ้
มื้อนั้นก็ไปแจกของพระราชทาน ผู้ใดบ่ไปก็บ่ได้ เฮาของอันนั้นซื่อเนาะ ว่ามันของไทเฮา ของเขาจะเอามาแจกให้ซื่อ
งวดว่างหันถืกหลายปานใดก็พ่อ
ถืกว่า 50,000 พุ้นว่า
โอ้โห
ถืกเท่าใดก็พ่อ
งวดก่อนก็ถืก งวดว่างหัน งวดที่ผ่านมา บอกหัวหน้าสอนี่ว่า มันเลขตัวเดียวกับแม่คู่นำกัน เพิ่นว่า เฮียนหลังนั้นเลขที่เท่าไหร่ โอ้ย หลังนั้นเลขที่ 11 เพิ่นก็เลยฝันว่าไปเอาทองเอาหยังอยู่ในขุมหั่นล่ะ
ค่ะ
คนเอา 11 หมู่ 6 ต้นตัวว่านั่นก็ซื้อ 116 ซะว่าซั่นดอก มันสิมาหมดว่าซั่นดอก มาฟาด 11 วังหนึ่งหั่นก็บ่แม่นน้อยกัน ถืกเป็นแสนพุ้นน่ะ
โอ้
แต่ว่าพ่อถืกตัวใดบัดนี้
มาถืกตัวนี้เด้
ตัวใดพ่อ
2526 นี่บอกหมดนะ หังหน้าสอว่านี่ตัวรองมันเด้อ
ถืกตัวรอง
เออ
คันแม่นถืกตัวหนักนี่ได้เป็นแสน
หวย บ่ว่าแล้ว ซื้อบ่เป็นซื้อหน่อย ยามใดซื้อเลข
ตัวรองนี่ถืกเท่าใดพ่อ
ตัวรองนั่นก็จะว่าถืกมามัน 50,000 อยู่หั่น
โอ้
2526
อืม
กลับเอาเลย ก็ยังบอกหัวหน้าสอมีสองตัว กลับเอา 25 กับ 26 เลยว่าซั่น
เออ
เออ ก็บอกเพิ่น พอดีได้แล้วก็แม่นเพิ่นไปคืนหนึ่ง คืนรุ่น คืนวานนี่ก็มาฝันได้ปลาหลายหลาย เขาขนปลามาให้บาด แม่งกูเลยไปหัวหน้าสอสิ บ่หมานซะบ่ว่าซั่นแหล้ว บ่คักกว่าเก่าซะบ่ว่าซั่นแหล้ว
พ่อ
เอามาเหียหน้าเหียหลังคนนำหมู่นั่นเนาะ เอาซอยกัน
แปลว่าแจกมันไปแล้ว
เออ แจกไปนำทุกคน เอามาเก็บเอาหนูมาแจกเอาโลดว่าซั่นดอก มาเก็บซอยกัน มันหลายโพดปลาว่าซั่นแหล้ว
เออ
เอามาทั้งปลาทั้งกุ้งสะมันเดินบ้านนั่นน่ะ
โอ้ ฝันดีค่ะ
บ้านพ่อป่ะครับ
มา เออ เจ้าเอาเลขของเพิ่นไปเอา
เอา
ขึ้นก็มาฝันอยู่
พ่อเล่าฝันอันเลขตัว เอาให้รอบก่อนนี่สู่ฟังแหน่จ้า
เลขงวดก่อนน่ะนะ
ค่ะ ที่พ่อปล่อยไปน่ะ พ่อฝันว่าจั่งใด
โอ้ เลขอันที่ปล่อยไปหั่น ก็ฝันว่าอันนี่ล่ะ ได้ว่าเฮือนหลังนั้นมันมีเขาอยู่กลางทุ่ง มันไปปลูกบ้านขึ้น ยายแล้วมาแก้ความฝันมาเลยเว้าเพิ่นฟัง
ค่ะ
บ้านเลขที่ใหม่เขาก็ 925 ว่าซั่นดอก
บ่นี่แม่พ่อ งวดอันวันที่ 16 นี่แม่พ่อฝันว่าจั่งใดเกาะ
งวดนี้ติ งวดใหม่บ่ จ้า เว้าแต่เรื่องเก่าให้ฟังซั่นดอก
ฝันคืนแรก ฝันต่องวดแม่พ่อ
ฝันต่องวดมา ฝันว่าเห็นสามคน มันขึ้นมาทีละคน ย่างขึ้นมา แต่ว่าผู้นั้นผู้ใหญ่กว่าหมู่ก็เลยตีหก ว่าบาดผู้สองมาหลุดซ้ำกันน่ะลงมา ตัวเลยตีห้า
ค่ะ
ตีห้าบาดนี้ เว้ากันอยู่นี่ เว้าว่าเจ้าของฝันนี่ เว้ากัน เขาซั่นหมู่เจ้ามานี่ คันว่าสิไปยามบางหันบางอย่างของสิตีเลข ข้อยสิเว้าเรื่องเลขว่าซั่นเนาะ เออ เลยว่าเขาก็เลยบ่ปาก บัดมาผู้สุดท้าย มาผู้สุดท้ายมันตายแล้วบาดนี้ เออ เป็นคนตายบาดนี้ ย่างนำก้นหมู่
ค่ะ
ไปนำกัน ตัวก็เลยตี 650
อ๋อ ที่
งวดวันที่สิฮอดเนี่ย
วันที่ 16 นี่บ่พ่อ
เออ นี่ล่ะ
อันนี้เป็นฝันต่องวด
เออ
วันนี้พอดีให้ต่องวดไปแล้ว มื้อรุ่นมาฝันอีกบ่พ่อ
เออ พอดีไปแล้ว มื้อรุ่นมาฝันอีก
ฝันว่าจั่งใดบัดนี้
ฝันว่าคนเอาปลาเอาหยังลังมาให้เต็มหมด
โอ้
ปลาตั้งห้าถุง เจ็ด หกถุง เจ็ดถุง ถุงปุ๋ย เหียสายเหียไส้ทั้งปลาทั้งกุ้งบัดนี้ เอิ้นหมู่มาเอา มาเอาเด้อ เพราะอยากได้หยังมาเอาซอยกันว่าซั่นแหล้ว มาเอาเนี่ยไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากว่าซั่นแหล้ว ปลาหลายคนมันได้หลายมื้อนี้
ฝันได้ปลาได้กุ้ง
เออ ได้ปลาได้กุ้งบัดนี้ กันมาเนี่ยตัวก็สิว่า 89 ซั่นตัว ว่าซั่น ว่าตีเลขเลยบอกเขา คันผู้ใดตีเลขบ่เป็นสิบอกให้เด้อ ปลากับกุ้งต้อง 89 ว่าซั่นดอก
เพิ่มลงบ่พ่อ คือจั่งใด
บ่ บ่เพิ่น คันผู้ใดถาม
โอ้
คืนฝันว่าได้อันนี้สิเว้ากันฟัง สุตีบ่สิบอกให้ว่าซั่น
ค่ะ
ปลากับกุ้งมันต้องเป็น 89 ว่าซั่นว่า
แต่ว่าตัวเลขนี่เอาอันเก่าบ่พ่อ
ตัวเลขห่วยของเก่าแล้วมันฝันดีเด้
อ๋อ เออ ถืกแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ บัดนี้มาตอนตี 2 ตี 3 เฒ่าพ่อมายาม พ่อมันตายผมเลยได้พ่อกับแม่ เลยมายามมาซองมึงลูกคือว่า นั่นอันนี้ดีแท้คือ ได้ยินข่าวไปหันไปนี่ดีแท้ว่าซั่น
ครับ
ว่ามันไปหมดแล้วพ่อว่าซั่นดอก จักว่าพ่อตายที่ตัวบอกว่าพ่อก็นั่งเว้าขึ้นหลังใส่เราก็ผีเนาะ
ค่ะ
มาสู่กันเลยว่า บาดนี้เว้าไปเว้ามาก็ เดี๋ยวพ่อเอา หนูมาให้ว่าซั่นตี 2ตี 3เพิ่นเป็นนายพรานเด้ เพิ่นเอาหนูมาให้สามตัว เออสามตัวให้ลกผู้ละตัวให้กินหาง ว่าซั่นตัวมันมาให้พ่อว่าซั่น ว่าเมื่อกูฝันตัวนี่ว่าซั่นว่าไอ้พ่อเอาหนูมาให้นี่ว่าซั่นดอก มาเบิ่งซั่นดิ ตัวแล้วว่านี่คันมัน ตีเลขตัวก็สิซื้อว่าตี 33 331ได้พูดหางนี่
เอาเป็นเลขอีกบ่บัดนี้พ่อ
นะ
ตีเป็นตัวไหน
บ่พ่อ
เมื่อคันสิว่าจากตีเลข ฝันมื้อคืนนี่ก็ตีให้อยู่
ตัวใดครับตัวใดพ่อ
331กับ335เท่านั้นเลข
331 335
เออเท่านั้น
อันนี้ฝันล่าสุด
เออฝันล่าสุด ตัวว่าตัวร่องมัน คันว่ามีศูนย์เนี่ยคุยว่ามีศูนย์ตัวร่องมันสิมี70 80เท่านั้น ขึ้นเท่านั้น
เท่านั้นมันมาหันมีจริง
คันมีเลขศูนย์ แต่ว่าตัวให้ที่แรกก็ นั่นละ650ละแน่นอนเลย ดีใจขนาดนอนฝันดี
650นี่คือเป็นตัวอย่างเลยบันบ่
เออตัวอย่างมาเอามือนั่นล่ะ บุญมากกับฝันดีซึ่งเขาเอาปลาหยังให้ไปมังได้ก็คนก็ถามบุญบุญโตจะไปวางในบ้านนี่ก็ได้ไปเห็นงาน
อืม
เห็นหมด
เนาะ
ฝันมีแต่ได้นะพ่อเนาะ
เออ
แสดงว่า
โอ้ยว่าสันดอก บัดบอกข่อยหมู่บ้านหมู่ข่อยมาเฮ็ดงานคือบอกจะ11แถว่าสันว่าบัด2526คือบ่เว้าแต่โอ้ยบ่เว้าหรอกว่าสันดอก
บอก
สิว่าบ่
บอกเพิ่นบ่เหมือนสู้โต
เออเพิ่นสิว่าบ่ถือมันที่นั่นเพิ่นสิว่าเฮาไปทั่วว่าซั่นดอก เดี๋ยวนี้ใกล้เคียงอยู่ที่เขาว่าเพิ่นให้11มันดอก22ว่าซั่น
ค่ะ
นี่ตัวเลยบ่เว้าเรื่องตัวร่องมันน่ะหรอกว่าว่าให้เท่านั้น
ค่ะ
นี่ล่ะมีฝันเท่านี้ล่ะเมื่อคืนนี่ก็ได้
เออ
ฝันต่อมาก็ฝันจะแกล้งนี่ก็ฝันว่าพ่อเอาหนูล่ะมาให้
แต่บอกให้กินทั้งหาง
เออเพิ่นว่าให้ลกคนละตัวแต่ว่าให้ผู้ละหาง ให้กินหางตัวมันเอามาพี่ว่าซั่น
หางก็หางหาหางหกคือเก่า
นั่นล่ะก็คือเก่า
อยู่นี่คือเก่า สรุปแล้วเอาลงบ่
ว่าพอลางคนตีบ่ถือจังคันตีบ่พอลางคนตีบ่ตีกันดิ คันหางสิก็ได้ผู้ละหางนี่ก็ว่า51 61นี่มันบ่ล่ะ
เขียนเพิ่มบ่พ่อ
ว่าไปสินี่คนเหรอ
ให้ลงเพิ่มบ่พ่อเฮือเอาตะโต
แต่ก็
ยั่งตะเก่าเลย
ให้ลงเพิ่มตัวใดจ้า
ให้ลงเพิ่มสิมักให้ลงเพิ่มก็สิ เอานี่แล้วเอา หนูนี่แหล้ว หนูสามตัวเพิ่นมาให้ลกผู้ละตัวให้กินแตะหางนี่แหละเฮาตีเอา
ตีตัวใดบัดนี้
ตีตัวแล้วมาตี 331นี่กับ 335นี่
331 335เท่านั้นเขียนลงไปเอา
นี่ล่ะ
เพราะว่า แม่นฝันต่อไปก็บ่เพิ่มเนาะพ่อบุญเนาะ
บ่มีแต่ว่าเท่านั้น คันว่าแปดคันว่าได้ปลาหลายๆขึ้นหัวหน้าสอมเอาแล้วก็ได้ปลาหลายๆตัวก็ตีตั้ง89เท่านั้น ปลากับกุ้ง มีแต่ตัวงามบ่มีตัวใหญ่มีแต่ตัวกำพอดี
มันก็ตีได้สองอย่างอีกอย่างหนึ่งคือว่าเลขที่หายไปมันเข้าแล้วก็ได้ครับ
เลยขึ้นไปของท่านเจ้าของว่าโอ้ยบ่ฝันดีต้นกูได้
แล้วเราก็แจกพี่น้องพร้อม
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเก็บเอามาเอาทุกคน ตัวเลยว่าถือว่าฝันดีอยู่บ่ว่าซั่น ฝันดี มันต้องได้อยู่แล้วงวดนี้ก็ได้ว่าซั่นน่ะ
โอ้ยพ่อนี่ฝัน
ตัวมันนี่
ฝันดีนะพ่อเนาะแสดงว่า
เข้าแล้ว
ที่เขาเหล็กนะพ่อเนาะ
เออจังว่าฝันดีแล้วเรื่อยมา5-6 ทุ่มนี่แหละฝันว่าเขาเอาหยังมาให้ <coughs> ให้ปลามาให้ที่เอาเลขไข่ไปแล้วนะ มื้อรุ่นมานะว่าในมื้อเช้านี่มาฝันขวัญที่แกว่าพอเอาหนูมาให้
ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้ครับ
นี่ล่ะ
ถือ
มักตัวนี้แหละ
ถือบ่
เออคือตัวนี้ มันเพิ่มซุ่มนี่ซุ่มเลขมัน ฝันขวัญที่แกล้งนี่
จ้า
เท่านั้น ฝันตะเวนก็มีแต่89เท่านั้นแหละได้กุ้งได้ปลาตั้งมือก่อนนี่ ขึ้นมาฝันนี่ว่านนี่ขึ้นมาฝันตัวนี้ ฝันตัวหนูนี่แหละ พ่อเพิ่นก็ตายแล้วเพิ่นเอาหนูมาให้สามตัว นี่มันถึงว่ามาหาเลขอาจารย์บ่
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
เรื่องเนี้ยคู่นี่บ่มัก331นี่แหละ
มัก331
เออ
มื้อนี้มัก331บ่พ่อ
เออ35นี่335นี่สิ ปฏิมามาปฏิมา